มาต่อกันที่เรื่องของประเด็นเศรษฐกิจไทยกันบ้างนะคะ มีมุมมองจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะคะ ได้เปิดเผยข้อมูลของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ imf ถึงข้อมูลการเติบโตของเศรษฐกิจในบ้านเราในปีนี้ว่าน่าจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และแนะนำด้วยนะคะว่าถ้าเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวอย่างชัดเจนแล้วก็ควรจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า vat ให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยผลการประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของคณะเจ้าหน้าที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า imf ที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยระหว่างวันที่ สามถึงสิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี้โดย imf ระบุนะคะว่าตลาดการเงินของไทยสามารถรับมือกับความผันผวนของตลาดเงินโลกได้ในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างดี ขณะที่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนั้นก็ดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยคาดว่าน่าจะเติบโตได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ และ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากความเชื่อมั่นที่ปรับตัวดีขึ้น ราคาพลังงานที่อยู่ระดับต่ำ ซึ่งจะมีส่วนสนับสนุนการฟื้นตัวของการบริโภคภาคเอกชน รวมถึงการลงทุนของภาครัฐจะเป็นแรงส่งทางเศรษฐกิจที่สำคัญ โดยการลงทุนภาครัฐที่เพิ่มขึ้นนั้น มีส่วนช่วยการลงทุนของเอกชนในระยะต่อไป นอกจากนี้ imf ยังได้เสนอให้ทยอยปรับขึ้นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า vat นะคะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้ชัดเจนแล้ว รวมถึงยังเสนอให้มีการพัฒนาโครงข่ายความคุ้มครองทางสังคม เพื่อเตรียมรับกับความท้าทายเชิงโครงสร้าง ซึ่งก็หมายรวมถึงการใช้เงินงบประมาณ เพื่อให้การอุดหนุนแบบตรงเป้าหมาย การเพิ่มทักษะแรงงาน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ภาคการผลิตที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น